พูดเลยประชากรนักกอล์ฟของญี่ปุ่นผู้หญิงที่รอสอบโปรเยอะมาก
พี่ว่า LPGA เนี่ยมันค่อนข้างเปิดกว้างเป็นสากลให้ทุกคนสามารถที่จะไปเดินทางเส้นนี้ได้ มีการจ้างล่าม มีการจ้างแคดดี้ ทุกอย่างแม่งเป็น cost หมดอะอะไรที่ใช้มนุษย์เป็นเครื่องจักรนะก็คือแพงหมด
อืม
ผ่านไปจน stage สุดท้ายเนี่ย เขาจะคัดเอาแค่20คน
จากกี่คน
โอ้โห น่าจะรวมๆแล้วน่าจะเป็นพันคน
เห็นว่าถ้าเราพูดญี่ปุ่นไม่ได้เลยเราต้องบังคับจ้างล่าม
บังคับ
ใช่
ต้องไปกับเราทุกวีคเลยเหรอคะ
ไม่ได้เลย ใช่
ฮะ
ต้องไปกับเราทุกที่ทุกเวลา
กว่า 458 ปีแห่งความเชี่ยวชาญจากญี่ปุ่น นิชิคาว่า นวัตกรรมที่นอนแอร์ ออกแบบให้โอบรับสรีระ เพราะการนอนที่ดี เริ่มต้นได้ที่นี่
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ๊กนะคะ บุษบากรสุขพันธ์ค่ะ
ตอนนี้โปรเล่นอยู่ทัวร์ไหนบ้างคะ
เล่นอยู่ไต้หวันทัวร์ค่ะ ใช่เท่านี้
โอเค
แล้วก็อ๋อมีไทยนิดหน่อย เล่นทัวร์ไทยนิดหน่อยค่ะ
แต่ตอนนี้ base หลักๆอยู่ที่ทัวร์ไต้หวัน
ไต้หวัน ใช่ค่ะ
เล่าเรื่องเส้นทางตอนเริ่มเล่นกอล์ฟให้ฟังหน่อยว่าเริ่มเล่นได้ยังไง
ตอนนั้นก็คือคุณพ่อกับพี่ชายเขาไปเล่นกอล์ฟกัน เขาไปไดฟ์กอล์ฟที่เชียงรายเนี่ยนะคะ ใช่ แล้วตอนนั้นเราเด็ก แล้วแม่ก็คือเขาก็ทำงานอะไรเงี้ย เราก็อยากจะตามติดพี่ชายเราไปด้วย พ่อไปด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็ไปนั่งดูก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กดูเขาตีอะไรเงี้ย ด้วยความที่เรามันแบบ เด็กจุ้นอะ <laughs> ชอบแบบยุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ชอบแบบซนอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบไปลอง ใช่แบบ
เราชอบ
ก็ตีแล้วมันก็แบบเฮ้ยมันท้าทายดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ มันสนุกดีอะไรเงี้ย
อืม ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ที่เริ่มเล่น
จริงๆอะตอนที่ไปตอนนั้นอะประมาณ8ขวบ แต่เริ่มเล่นจริงจังคือ9ขวบค่ะ
อืมก็ถือว่าไม่ได้เริ่มเร็วนะถือว่าเริ่มช้าอืม
ใช่ตัดสินใจเล่นจริงๆไม่เร็วใช่เริ่มช้า
แล้วอะไรที่ทำให้ถึงแบบ คิดว่าแบบอยากไปแข่งเลยอะแบบ
จริงๆ ด้วยความท้าทายมากกว่า คือพอมันเริ่มแบบตี เริ่มโดนมากขึ้น เริ่มอะไรมากขึ้น แม่ก็จะเหมือนกับ ตีจริงๆไหม
อืมอืม
ตีจริงจังไหม พ่อแม่ก็ถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพ่อก็เริ่มแบบเหมือนกับฝึกให้เราจริงจัง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นมากขึ้นจนรู้สึกว่าพอไปออกรอบออกอะไรปุ๊บก็เริ่มแบบ
อืม
มีความท้าทาย
อ่าฮะ
จนแม่ถามว่าเนี่ยมันมีแมตช์แข่งที่เชียงรายนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ใช่ ก็ไปลองแข่งดู พอมันเริ่มแข่งก็เริ่มติดใจ
อา
ใช่
แล้วจากนั้นมาก็ได้ไป คัดตัวเป็นทีมชาติ
ใช่ แข่งไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ พอเรามีเพื่อนมากขึ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยเริ่มแข่งดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็เขามีคัดทีมชาตินะตอนนั้น
อืม อืม อืม
เราก็เลยไป
ลองดู
แม่ก็บอกลองดูใช่
อือฮึถึงตอนนั้นเราเริ่มมีแววแล้ว เออคือเราไปแข่งแล้วชนะนู่นนี่นั่นอ๋อแล้วก็เลยไป
มีการชนะอะไรมากขึ้น
อืม
เริ่มแบบได้ไปแข่งต่างประเทศบ่อยๆ เหมือนกับมีประสบการณ์มากขึ้นแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยกล้าที่จะลอง
อืม อะฮะ
คัดทีมชาติดู
อาตอนนั้นไปครั้งเดียวเลยแล้วก็ได้เลย
ใช่ ใช่ใช่
เหรอ
ตื่นเต้นมากเลยนะตอนนั้น
อืมๆๆแล้วมันมีความยากยากยังไงบ้างตอนที่ พอได้ยินมาว่าเราไปเข้าไปในทีมอะเราไม่ได้แปลว่าเราจะได้เล่นแข่งเลยใช่ไหมมันต้องมีการแข่งกันในนั้นอีกถูกไหมอืม
ใช่ ใช่คือคัดเข้าไปเนี่ยเขาเอา top 8คนค่ะพี่ใช่ได้8คนปุ๊บ
อืม
ก็เข้าไป เก็บตัวก่อน
ค่ะ
เก็บคะแนนต่างๆแล้วเขาก็จะมีตามแต่ละทัวร์นาเมนต์ที่เขาจัดขึ้นอ่ะเป็นการเก็บคะแนนอ่ะจนจะมีตอนท้ายปีที่มันจะมีรายการใหญ่
อืม
เนี่ยที่เราจะเก็บคะแนนมาทั้งปีของทีมชาติเนี่ยเก็บตัวมาทั้งปีเนี่ยค่ะ
อืม อือฮึ
อ่ะแล้วก็ไปเล่น
อื ม
ใช่
อ๋อแล้วตอนนั้นเราได้ไปเล่น
ใช่ไปเรื่อยๆมีซีเกมมีอะไรเงี้ย
เราได้เล่นอะไรบ้างซีเกมเอเชียนเกม
ซีเกมไม่ได้ไปตอนนั้นคัดไม่ติด
จริงเหรออืม
ปีนั้นใช่ ใช่ได้ไปเอเชียนเกม
แล้วเราก็ได้เหรียญกลับมา
ได้เหรียญกลับมา
เฮ้ยตอนนั้นมันดังมากใช่ไหมตอนนั้นเราได้เหรียญอะไรมาบ้างนะ
ใช่ <laughs> บุคคลได้เหรียญเงิน
อะฮะ
ทีมได้เหรียญทอง
ตอนนั้นมันอะไรนะในรอบกี่ปีหรืออะไรสักอย่าง
ใช่ เหรียญเหรอคะประเทศไทยไม่เคยได้เหรียญเลย ใช่
อ๋อแล้วเราเป็นทีมแรกเฮ้ย
เป็นทีมแรก เป็นทีมแรกที่ได้ใช่
เจ๋งมาก
ใช่
อืม
เออแล้วตอนนั้นก็คือโหคือเราก็ไม่ได้รู้ถึงประวัติศาสตร์เนาะว่า
อืม
ไม่เคยได้เหรียญเลย ตอนจนได้มา
เราเพิ่งมารู้ด้วย
อะไรเงี้ย เพิ่งมารู้ว่าโอ้
อ้าวจริงเหรอ
คือโหนี่มันเหรียญประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยอะไรเงี้ยใช่แล้วได้แบบสองถึง
อา
นุกได้2เหรียญ
อืม
แล้วเพื่อนในทีมได้อีกได้เหรียญทองแดง
อืม
อืมใช่
แล้วหลังจากนั้นกี่ปีเรา
ใช่
turn pro เลย
ตอนนั้นอายุอีกประมาณ ปีกว่าๆก็ turn แล้ว ใช่
อ๋อ แล้วแปลว่าตั้งแต่เด็กอะคือเราพอเราเริ่มทำได้ดีเราก็ไม่มองอย่างอื่นแล้ว เราก็มองแต่กอล์ฟกอล์ฟกอล์ฟ
กอล์ฟ กอล์ฟล้วนๆเลยมีแต่กอล์ฟมาทั้งชีวิตเลยพูดง่ายๆตั้งแต่ 9ขวบจนถึงตอนนี้
เออ อืมจนถึงวันนี้เออ
ใช่ ใช่
แล้ว <coughs> turn pro เสร็จปุ๊บยังไงต่อ
turn pro เสร็จปุ๊บตอนนั้น เราก็ถามพี่ๆที่เป็นโปรว่าเออพี่หนูจะเริ่มเล่นทัวร์ไหนก่อนดีหรือยังไงวางแผนยังไงอะไรเงี้ยพี่ๆเขาก็แนะนำว่าให้เล่นทัวร์ไทยก่อนใช่หนูก็ทำตอนนั้นนะหนูก็เออ
อือฮึ
เล่นไทยก่อนฝึกประสบการณ์การเป็นโปรของเรา
อือฮึ
แล้วก็ตอนนั้นก็ไป qualify ที่จีน
อืม
เล่นปีแรกก็ชนะด้วยโอ้โหดีใจมากตอนนั้นใช่
อืม
ใช่ค่ะประมาณนั้นแล้วพอ ไปเรื่อยๆรู้สึกว่าตอนนั้นโอ้โห peak อะ
เรานี่มัน
เออ เราอยู่ในจุด peak แล้วใช่มาละร้อนร้อนมากเลยเหล็กร้อนมากเออใช่ก็เลยไป
มาแล้ว <chuckles> อะฮะๆ
qualify LPGA
อา
หลังจากนั้นปีที่2
turn pro แค่2ปีเราไปเล่น LPGA เลย
ใช่
อืม แล้ว qualify ผ่าน
ผ่านด้วย
qualify ได้ที่เท่าไรนะ
ที่2
คนไทยคนแรก ที่ได้ที่2เปล่า
อ่า
qualify stage สุดท้าย
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่เออยังไง
อืมเราเป็นหนึ่งในไม่กี่คนแล้วตอนนั้นเราไปเล่นเป็นไงมั่ง
ใช่ ตอนนั้นที่ไปเล่นเหรอคือพูดง่ายๆเลยนุกประสบการณ์ไม่มีเลย
อืม
ถ้าในเรื่องของการเล่นต่างประเทศนานๆ
อือฮึ
หรือเล่นทุกวีค
อืม
ทุกสัปดาห์อะไรเงี้ยพอตอนแรกที่นุก turn pro อ่ะเราจะเล่นกันแบบเดือนละ2ครั้งเล่นจีนก็จะเดือนละครั้ง2ครั้ง
ไม่ได้บินบ่อยเวอร์
แต่ ไม่ได้บินบ่อยแต่พอเป็น LPGA ปุ๊บเราบินบ่อยทุกอาทิตย์เลย
อืม
บิน แข่ง เก็บของบินอีกแล้ว อยู่อย่างเงี้ยทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์
ค่ะ อืม
ใช่ จน เราด้วยมีประสบการณ์ว่าต้องยืดเยอะแค่ไหน ร่างกายก็ยังไม่แข็งแรงพอที่
อืม
จะเล่นให้ได้ทุก week
อือฮึ
อันนี้คือ พูดตามประสบการณ์เลยว่า ตอนนั้นอะเสียดายมากที่น่าจะทำร่างกายให้มันแข็งแรงอีกนิดนึงหรือทำก่อนหน้านั้น
ด้วยความที่เราไม่รู้ด้วยแหละเออเราไม่รู้อืม
ใช่ด้วยความที่เราไม่รู้ด้วยใช่ และความที่ใจ passion มันสูง
อือฮึ
เราอยากจะเล่นทุกอาทิตย์เลย
อืม
แต่การเตรียมตัวของเรามันไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีในที่นี้หมายความว่าเรายืดน้อย
อืม
เรายืดไม่พอร่างกายไม่แข็งแรง ตอนนั้นก็มี ปัญหากับซุงนิดนึง
อืม
ประสบการณ์ต่างๆ ก็ยังไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยค่ะ คือไปด้วยใจล้วนๆ
อืม
แต่เหมือนไปถึงตรงนั้นน่ะ พอมันไปเจอของจริงเนาะ พอไปเจอแบบทุก week เรื่อยๆ เหมือน feel มันแข็งขึ้นเรื่อยๆแบบคนแข่งคนเก่งมาก
อืม
ทุกคนคือแบบ คือปกติเราเจออะเราจะเห็นแค่ว่าที่เราเห็นคือ40มาแข่ง100คน40 คนจะเก่ง
อืม อืม
แต่พอเป็นโปรจริงๆ หรือใน LPGA จริงๆอะ140คนเก่งทุกคน
เก่งทุกคน
เออ รอแค่ว่าวันนั้นใครจะ peak
อา
แค่นั้นเลย เออ ฝนตกแฉะแค่ไหนหนาวแค่ไหน
เขาก็ตีได้ปกติ
ตัดตัวก็ยัง-1 -2 อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ
เออบาง
แล้วไอ้เราที่แบบอยู่ประเทศเมืองร้อน <chuckles>
ใช่อยู่ประเทศร้อนเราไปถึงปุ๊บโหหนาว การเริ่มมือจัดการคือเราไม่รู้เลยว่าโหเราต้องใช้ถุงร้อนนะ เราใช้ถุงมือยังไง
อา
ใส่เสื้อหนาวแค่ไหนเพราะนั้นเราใส่แต่งตัวเป็นหมีแล้วอะเรายังรู้สึกยังไม่อุ่นเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่มันตีไม่ได้
เออแล้วจะสวิงอีกจะยังไงอีกอืม
ใช่ใช่แต่ฝรั่งคือ เขามีการปรับตัวแล้วทำให้วันนั้นคือ โอ้โห หนาวจนแบบเราไม่มีสมาธิในการแข่งเลยใช่ใช่
เข้าใจเลย อุ๊ยอยู่กลางความหนาว5-6ชั่วโมงมันไม่ใช่แบบง่ายๆเลย
ใช่แล้วบาง week ก็คือฝนตกซ้ำอีก
อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ม
มันก็เลยเหมือนทั้งเปียกแฉะคือเรา ไม่รู้วิธีการเตรียมตัว ตรงนั้นเลยใช่
อืม แปลว่าตอนที่ไปตอนนั้นเนี่ยคือเราเจออะไรหลายเรื่องเหมือนกันนะ
ประมาณนั้น เยอะมาก
ปรับตัวเรื่องการเตรียมร่างกายผู้คนอะไรอย่างงี้ที่เปลี่ยนไป
ใช่ ใช่ ในเรื่องความคิดในเรื่องความคิดด้วยค่ะ
อืม
หนูคิดว่าในเรื่องของ mental อ่ะมันน่าจะ 80%เลย พอตกรอบปุ๊บก็จะคิดมากแล้วว่าเฮ้ยทำไมนะ เราไม่ดีหรอ เราตีไม่ดีหรออะไรเงี้ยบางทีเราไม่ได้มองปัญหาจริงๆว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น
อืม อือๆๆ
เหล็กไม่ดีเพราะอะไร พัตต์ไม่ดีเพราะอะไรมีอะไรบ้าง
อืม อืม
อะไรเงี้ยเรามัวแต่โทษตัวเองว่าเราไม่เก่งเราไม่เก่งอะไรเงี้ย
มันแย่ที่สุดขั้นไหนตอนนั้นที่แบบ
ถ้าพูดขำๆตอนนั้นน่ะคือเหมือน ร้องไห้ตอนนั้นมันเป็นแมตช์เมเจอร์เนาะ เล่น นุกตอนนั้นนุกทำสีผม
จำได้แล้ว
<laughs> เรื่องนี้เล่าได้เพราะว่าอะไรเรายอมรับได้
<laughs>
ไปถึงอ่ะคือตอนนั้นเป็นแมตช์ major มัน
คือสามารถทำให้เรื่องเครียดเป็นเรื่องตลกได้เออ <chuckles>
ตอนนั้นมันเครียดมากจนแบบโหยมันหลาย week มากประมาณ8 week อะที่ตกรอบ
8 วีกติด
8 week ติดแล้วอะ
อื
แล้วตอนนั้นก็คือเหมือนเป็น
มๆๆ
week ที่เราเริ่มดีแล้วอะวันแรกเราตีดีเลยแล้วมาพลาด week ที่ 2ที่แบบเสียแบบเหมือนเราไม่มีสติตอนนั้นอะไม่มีสมาธิเป็นเพราะเราเอง
อืม เป็นเพราะเราเอง อา
ใช่พอจบมาก็แบบ cut line แค่แต้มเดียว
เราตกรอบแต้มเดียว
แค่แต้มเดียวเพราะอะไรก็ไม่รู้ของเราในช่วงท้าย
อื
เหมือนกับว่าตอนนั้นเราเหมือนกับ
ม
ลนแล้ว
อะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยแบบอุ๊ยเท่าไหร่แล้ว cut line อะไรอย่างเงี้ย
อา
ใช่จบมาตอนนั้นอยู่บ้าน ของ host ไปถึงตอนเช้า กำลังซ้อมอยู่แล้วแบบผมมันก็แบบ ปลิวเข้าหน้าค่ะ
อืม
ผมมันก็แห้งเนาะตอนนั้นเราทำสีผมมันก็แบบสีออกทองทองแห้งๆเราก็รำคาญไม่ไหวแล้วกลับถึงบ้าน เอาผมมาตัดผมเลย
เฮ้ย <chuckles> เขามีอกหักแล้วตัดผมอันนี้ตกรอบแล้วตัดผม
ใช่มันเป็นฟีลอย่างนั้นเลยพี่เพราะว่าเรารู้สึกว่าโหย
แตกสลายอะ
มัน แตกสลายมากมันแบบโหย
อืม แล้วมันอดไม่ได้ที่จะโทษตัวเองเพราะเราแบบลนใช่ไหมตอนนั้นอืมๆ
ใช่ ใช่ใช่มันเหมือนแบบ ยิ่งโทษตัวเองซ้ำไปอีกว่าแบบ ทำไมไม่โฟกัสทำไมถึงไม่คุมตัวเองให้มันดีกว่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นก็ได้แล้วอะไรเงี้ยมันคือมันกดดันมากในเรื่องของนักกีฬาใช่หนูก็เลยขอเล็มผมนิดนึง
อื ม อืม อืม <chuckles> ไปถึงตรงไหน <chuckles>
เล็มไปเล็มมาอุ๊ยไม่เท่ากันอะขออีกนิดนึง ไม่เท่ากันอะไปเรื่อย สั้นถึงนี่เลยติ่งหูเหมือนเด็กป.3 อะ ตอนพี่สาวไปด้วย
ออกห้องน้ำมาเขาตกใจมาก
ก็เลยเรียกเขามาที่ห้องแล้วก็ร้องไห้เลยแล้วก็บอกพี่สาวว่าไม่ได้ตั้งใจให้มันสั้นขนาดนี้เลย <laughs> ตอนนั้นผมประมาณแบบหลังกลางหลังเลยแล้วก็ตัดแล้วมันไม่เท่ากัน
แล้วก็เล็มไปเรื่อยๆ
เล็มไปเรื่อยเล็มเล็มเล็มไปเรื่อย แล้วพี่สาวก็บอกว่าทำไมทำอย่างนั้นนะแล้วก็บอกว่า <laughs> ก็มันไม่เท่ากันสักทีพอตัดตัดไปเรื่อยมันก็เลยเป็นแบบเนี้ย
โอ้โฮ
แล้วร้องไห้เลยเพราะเสียดายผม
อ๋อ
รู้สึกผิดแล้ว
ก็มารู้สึกผิดตอนที่แบบมาเห็นผลลัพธ์แล้วอื่
มัน ใช ใช่ไม่น่าเลยอะไรเงี้ยแต่ก็ช่างมันสุดท้ายก็สั้น
ม เฮ้ย เออสั้นไปพักหนึ่งอืม
ก็สั้นก็ปล่อยสั้นไปพักหนึ่งตอนนี้ก็คือเหมือนกับเริ่มรู้จักอารมณ์ตัวเองแล้วว่าโอเคถ้าเราคาดหวังอะเราจะเป็นแบบนี้นะ
อืม
ถ้าเราอยากได้ผลลัพธ์เราจะเป็นแบบนี้
อือฮึ
ถ้าเรากดดันเราจะเป็นแบบนี้นะ เราจะเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นเพราะขณะนั้นอะ
อืม
ไปเรื่อยไปเรื่อยก็เลยฝึกตัวเองไปเรื่อยๆจนไปเรื่อยๆจนไปชนะกลับมาชนะโอ้โหตอนนั้น
อืม ดีใจมากอืม
ดีใจมากใช่ไม่ ก่อนแข่งอะไม่รู้เลยว่าตัวเองจะชนะ
อา
ใช่ พอเราจะไปชนะแมตช์เล็กๆนะคะแมตช์ในไทย
อืม แต่ว่ามันก็คือแบบความล้มเหลวมาตั้งกี่รอบแล้วถ้ากลับมาได้อีกมันแบบทำให้เราแกร่งขึ้น
ใช่
อืมมีความแบบว่าเรียนรู้จากตรงนั้นมากขึ้น
ใช่ ใช่ พอประสบการณ์มันสั่งสมมาเรื่อยๆ
อืม
มันทำให้เรารู้จักบางทีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซ้ำที่เราเคยเกิดจากที่เคยเกิดในอดีตอ่ะ
อืม
เคยเกิดขึ้นอีก แต่เป็นเหตุการณ์ใหม่
อือหือ
คราวนี้เราก็เริ่มอ๋อโอเค เดี๋ยวเราจะมีความคิดแบบนี้เข้ามา ตอนนี้เราเป็นแบบเนี้ยที่เรากำลังแบบเครียดอยู่เนี่ยคืออะไร มันค่อยๆรู้จักตัวเองมากขึ้นรู้จักตัวเองมากขึ้น
อืม
ใช่
สัมภาษณ์พี่ปลายกับน้องนุกค่ะว่าความแตกต่างระหว่าง LPGA Tour และ Japan Tour เป็นยังไงบ้าง
ก็ที่ไปเล่นญี่ปุ่นมาเนี่ยเขาถ้าพูดถึงเงินรางวัลเขาดีมาก
อืม
เป็นทัวร์ที่น่าสนใจ แต่มันติดตรงที่คือด้วยชาตินิยมของเขาช่วยด้วยความแบบธรรมเนียมของเขาจะมีความเยอะกว่าบ้านเรานิดนึงใช่
อืม
เช่นอะไรคะเช่นไงบ้าง
ค่ะใช่ อย่างตอน qualify เนี่ยก็ต้องทั้งหมดนะคะ qualify ถ้าจะเข้าไปเล่นในทัวร์ญี่ปุ่นเนี่ยทั้งหมด5 stage
โหจาก LPGA 4 stage ใช่ไหมคะ
อืมเยอะมาก
ไม่ใช่ 3
สาม stage
อ๋อสาม
ใช่ ที่นี่คือน่าจะเยอะที่สุดแล้ว
อืม
อืม
ใช่
ในทัวร์ของผู้หญิงเนาะ
ใช่ อันนี้ทั้งหมด5
อืม
stage แต่3 stage แรกเนี่ย คือเป็นการสอบโปร เรียกว่า pro test
อ่าฮะ
จะมี stage แรก stage 2แล้วก็ pro test final stage
อืม
ใช่ แล้วถ้าเป็น stage ผ่านไปจน stage สุดท้ายเนี่ย เขาจะคัดเอาแค่20คน
จากกี่คน
stage แรกก็ โอ้โห น่าจะรวมๆแล้วน่าจะเป็นพันคน
อ่าฮะ stage แรก
stage แรก
1,000 คนเอากี่คนคะ
มีทั้งหมด5สนามด้วย
โห
stage แรกมีทั้งหมด5สนามเขาก็อย่างเราอ่ะเป็นต่างชาติ
อ่า
เขาก็จะเลือกเราสุ่มเอาว่าจะไปอยู่สนามไหนแล้ว stage แรกก็จะเอาประมาณ40
อืม อืม
45คนประมาณนี้ค่ะ
อือหือ
ใช่ แล้วก็พอผ่านปุ๊บก็ไป stage ที่2 stage ที่2ก็เขาก็จะค่อยๆลดลงมา
อืม
จะแต่ก็ยังต้องผ่านประมาณ40คนหรือ35คนประมาณนี้
อืม
ใช่แต่ก็ยังมีหลายสนามอยู่นะจนไปรวมกันที่
อ๋อ แสดงว่าคนมันเยอะ
เยอะ
อืม
มาก
มากๆ
เยอะมาก
อืม
ใช่ประชากรถ้าพูดเลยประชากรนักกอล์ฟของญี่ปุ่นผู้หญิงที่รอสอบโปรเยอะมาก
ฮะ
ใช่
เฮ้ย
ใช่จนไปเสร็จสุดท้ายใช่ไหม pro test อันนี้แค่ pro test นะคะเขาจะคัดเหลือแค่20คน
อือหือ
ใช่แล้วโดยทุกปีอะสกอร์เฉลี่ยก็จะประมาณ-4 -5ประมาณนี้ค่ะ
ของ stage
4-5 under
ใช่
ที่สาม
stage ที่3พอผ่านปุ๊บไป stage ที่4ใช่ stage ที่4แล้วก็5เพื่อ qualify เข้าทัวร์
โห stage ที่ห้าน่าจะแบบเข้มข้นมาก
เข้มข้นมากเพราะว่าจะมี player ที่เล่นในทัวร์ใหญ่ ranking ไม่ดีในปีนั้นใช่
ในปีนั้น
กลับมาเล่น
ลง
กลับมาเล่นก็คือคนที่โห
กลับมา qualify
ดๆกลับมา qualify
ใช่ ใช่คนที่ ranking ไม่ดีในปีนั้นก็กลับมา qualify ใช่แต่
แล้ว stage ที่ห้ามันมีกี่คนอะ
รวมมันน่าจะมีประมาณ100กว่าคนใช่
เอากี่คนคะ
ถ้าเล่นได้ชัวร์ๆเลยเนี่ยประมาณ30กว่าคนประมาณนี้ค่ะ
เฮ้ยก็โอเค
อื
30 35
นะก็เยอะอยู่
มอืม
ประมาณนี้แน่นอนใช่
แต่ไป final ให้ได้ก่อนเพราะว่าผ่าน
มันยากมาก
ใช
สี่แดนประ
่
แสดงว่ากี่อันดับถึงจะ
หาร
keep rank อะ
ในทัวร์ใหญ่เหรอคะ
ใช่
เอออย่างนี้คือถ้าพอผ่านเข้าไปในทัวร์ใหญ่ปุ๊บอะ เขาจะให้เล่นประมาณครึ่งปีแล้ว re-ranking ใหม่ อีกทีหนึ่ง
อืม
ใช่มันต้อง top 50
โ
คำว่า
ranking
ห
re-ranking นี่ใช้เวลากี่เดือนเขาถึงจะ re หนึ่งครั้งนะ
ถ้า ทั้งหมด21แมตช์ค่ะ
อือหือ
ถ้าครบ21แมตช์ปุ๊บแล้ว ranking เราอะอยู่ใน top 50
อือหือ
เราก็จะเล่นในส่วนของท้ายปีได้
โอ้โห21แมตช์ต้นปีเองเหรอ
ใช่เพราะว่า
<laughs> เท่ากับเราเล่นทั้งปีเลย
คิดว่าปีนะคิดว่าทั้งปี
<laughs> ใช่
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าญี่ปุ่นอ่ะมีเกือบทุกทัวร์ทุกอาทิตย์เลยใช่
จริง ทุกวีคอื
โอ้โหสุด
เกือบทุก week เลย
ม
ยอด
ใช่
โห
คือแบบ เขามีเยอะมากเพราะสปอนเซอร์เขาค่อนข้างที่จะแบบ อยากจะแบบจัดกอล์ฟมากๆอะไร
อื
อื
อย่างเงี้ยค่ะใช่
ม
ม
แล้ว
เงินหนาเงินหนา
เราพูดได้ไหมว่าทัวร์ของญี่ปุ่นเป็นทัวร์ปิดคือก็ไม่ได้เปิด
อืม
แบบเต็มรูปแบบนักให้กับนักกีฬาต่างชาติก็ถือว่าเป็นอย่างนั้นได้เนาะ
ใช่ก็ยังไม่ใช่ค่ะถ้าเทียบกับทาง LPGA หรือว่า ทัวร์อื่นๆ
อืม
จะค่อนข้างปิดมากกว่าญี่ปุ่นจะค่อนข้างไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ค่ะใช่
อืม
อืมเขาอยากให้คน
แต่ว่าก็ไปเล่นได้แหละ
ใช่ยังไปเล่นได้ไปเล่นได้นะใช่
เพราะเขาอยากให้คนของเขาได้เล่นเนาะเพราะว่าคนที่เขารอที่จะเล่นอยู่มันเยอะ
ใช่ เยอะมากใช่แล้วสปอนเซอร์เขาจะค่อนข้างที่จะอยากจะ ให้คนในประเทศเขาชนะเอยอะไรเงี้ยค่ะมา
อืมอืมอืมเข้าใจแหละเหมือนถ้าเป็นเมืองไทยเราก็อยากให้คนไทยชนะแหละ
ใช่ใช่
อืม
อืม
ประมาณนั้นเวลาเราคุยกับสปอนเซอร์เขารู้ว่าเราเป็นต่างชาติใช่ไหมแต่ถ้าสปอนเซอร์รู้ว่าเราพูดภาษาญี่ปุ่นได้นิดหน่อยเขาจะ happy มาก
อื
อ๋
เขาก็เลยเหมือนกับ
ม
อ
จะเน้นย้ำให้
พูดภาษาอังกฤษได้เอ้ยพูดภาษาญี่ปุ่นได้
การแนะนำตัวการขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องพูดได้
ต้องพูดภาษาญี่ปุ่นได้
อืม
<laughs> ง่ายๆเลย
อ
ใช่
น่าจะ
ื
ใช่
ม
ญี่ปุ่น
ถ้าพูดได้นิดหน่อยจะดีมาก
แต่ถ้าว่าถ้าพูดไม่ได้ต้องไงคะ
อืม
ต้องมีล่ามด้วยค่ะ
ต้องจ้างล่ามค่ะ
ต้องจ้างล่ามด้วย
อ๋อ เห็นว่าถ้า เราพูดญี่ปุ่นไม่ได้เลยเราต้องบังคับจ้างล่าม
บังคับ
ใช่
อืมต้องไปกับเราทุกวีคเลยเหรอคะ
ไม่ได้เลย ใช่
ฮะ
ต้องไปกับเราทุกที่ทุกเวลา ใช่ใช่เวลาอยู่ในทัวร์นาเมนต์คือถ้าเขาถามหาล่ามคือล่ามต้องอยู่ข้างๆเราเลยเหรอ
เลย อืม อ๋อ
ใช่
คือเขาจะไม่ปล่อยให้เราไปเองโดยไม่มีล่ามแล้วบางทีล่ามก็ไม่ใช่แคดดี้
ไม่ใช่ล่ามคือล่ามแคดดี้คือแคดดี้แยกกัน
ก็คือเราไปแข่งครั้งหนึ่งคือต้องมีทั้งล่ามแคดดี้ ผู้จัดการอื
ใช่โรงแรมค่าสมัครนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ม อืมแล้วของพี่ปลายล่ะคะ LPGA
โอ้โห LPGA
ต่างต่างตอน qualify ต่างกับ
จริง
Japan Tour ไหมคะ
จริงๆมี 3 stage แต่ว่าพี่ว่า LPGA เนี่ยมันค่อนข้างเปิดกว้างเป็นสากลให้ทุกคนสามารถที่จะไป ไปเดินทางเส้นนี้ได้ อย่างเช่นตั้งแต่ stage แรกเนาะแล้วก็เหมือนเขามี
อือหือ
choice อะอย่างเช่น สมมติคุณมี world ranking 400 อาจจะเข้า stage อะไรนะ stage 1หรือ stage 2ได้อะไรอย่างเงี้ยคือใช้ world ranking ในการ pass ในแต่ละ stage ได้อะไรเงี้ย
อืม
แต่เหมือนญี่ปุ่นอาจจะไม่มีเนาะใช่ไหมเหมือนต้อง
ญี่ปุ่นเหมือนจะ top 300สามารถไป stage 2
อืม
ของโ o เทสได้ค่ะ
อ๋อก็ยังเหลืออีกสี่
เลยสี่ใช่แต่ว่า
เหลืออีกสี่
<chuckles>
ใช่
ยุคเนี้ยคือคนแข่งขันมันค่อนข้างเยอะมากเลย L อะแล้วก็จริงๆแล้ว stage 2ก็ยากแล้วอะสมัยก่อน stage 2เนี่ยก็คือ chill มากเดี๋ยวนี้ stage 2ก็ยากแล้วอะ
อืม
อืม
ก็คนแบบที่หล่นมาจาก
อืม
Epson หรือหล่นมาจากLPGA เนี่ยก็มา stage 2ก็เยอะ ส่วน final เนี่ยไม่ต้องพูดถึงมันก็จะมีความกดดันเนาะเพราะว่ามันเป็นอาทิตย์เดียวที่ตัดสินชะตาชีวิตในปีหน้า
อืม
มันก็จะแบบมีความตึงเครียดอยู่ พี่ว่ามันก็เป็นอะไรอีกรูปแบบหนึ่งที่อาจจะถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่มีอะไรง่ายหรอก แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ย LPGA มันยังมี option ให้เล่นก็คือ Epson Tour Epson Tour เนี่ยสมัยก่อนที่พี่เล่นพี่จบเบอร์1นะ คนแรกในประวัติศาสตร์เลย เพราะว่าพี่ไม่ได้ตอนนั้นไม่ได้
อืม
Q School ได้เป็น conditional status เข้าไป พี่ก็เลยไปสู้ใน
ค่ะ
Epson Tour แต่ก่อนเขาเรียกว่า Symetra Tour
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นมี 15 รายการ แต่ว่าคนที่ไปทางสายเนี่ย
ต่อปี
พี่ว่ามันเป็นเวทีที่ดีนะ บางคนอาจจะบอกว่าไปทาง Q School ดีกว่า แต่ว่าพี่ว่าคนที่อยากจะก้าวไปถึงตรงนั้น โดยที่ยังไม่มีประสบการณ์อะเส้นทางนี้มันเหมือนจะทำให้เราแบบได้เรียนรู้กับอะไรหลายอย่าง เพราะว่า Epson Tour เนี่ยมันจะมีการอบรมด้วย มันเหมือนคุณมันเป็นทัวร์ที่คล้ายๆโรงเรียนที่คุณไปเตรียมพร้อมในการที่คุณจะเข้า L มีการอบรม เกือบทุกอาทิตย์เลยแบบ player meeting ว่าแบบเออทำยังไง วิธีการ treat กับ pro am อะไรที่เป็นสิ่งจำเป็น ในสิ่งที่คุณต้องมีเวลาคุณไปเล่น LPGA อะไรอย่างเงี้ย แล้วบางรายการพอแมตช์ท้ายๆก็จะมีการอบรมอีกรูปแบบหนึ่ง อันนั้นจะให้แค่นักกีฬาที่จบ top 10 15 เพราะว่า top 15 ในหมด season เนี่ย มันก็จะได้ 10 คนก็ทุกคนยังมี chance ที่จะได้ tour card ไง
อ
มันก็จะอบรมอีกืแบบหนึ่งแบบเข้มข้นว่าแบบไอ้15
ม
คนเนี้ยมันจะได้ไป L แบบ 80%ละอะไรเงี้ยก็จะมีการอบรมที่เข้มข้นอีกแบบหนึ่งว่า
อืม
เข้าไปในเรื่องสปอนเซอร์ ในเรื่องของการหาแคดดี้ในการอยู่ในทัวร์ LPGA เป็นยังไงนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีรายละเอียดเยอะ เพราะว่าการผ่าน Epson Tour มันก็เหมือนการฝึกอบรมเบื้องต้น ในการที่จะไปเล่นในทัวร์ LPGA อย่างเต็มรูปแบบ
ค่ะ
ใช่แล้วก็พอเข้าในทัวร์แล้วเนี่ยมันพี่ว่าในทัวร์มันยังการเล่นมันก็ยังโอเคนะ มันเริ่มสบายๆขึ้น แต่ก่อนที่เราจะก้าวไปในนั้นได้อะพี่ว่ามันยาก พี่ว่าทุกที่แหละการ
อืม
Q School ก็ยาก แต่ว่าอย่างน้อย Epson Tour มันยังเป็น optional เป็นบันไดที่ ในการเตรียมตัวเข้า L เขาก็จะเป็นก็แล้วแต่คนเลือกว่าจะไปทาง Q School หรือว่า Epson Tour พี่ว่ามันดีทั้งสองอย่าง
อือหือ
แต่พี่ว่าใครอยากไปตรงนั้นก็คือสองอย่างเนี้ยก็คือยังไงคุณก็ต้องผ่าน ใช่
ค่ะ ยากทั้งสองทัวร์
แค่ทั้งสองทัวร์
ใช้เงินเยอะทั้งสองทัวร์เลย
อืม
ใช่
อืม
อย่างนี้ก็คือที่บอกมีการจ้างล่าม มีการจ้างแคดดี้
ใช่
มีอ่ะสมมติมีผู้จัดการ extra เข้าไปอีก ทุกอย่างแม่งเป็น cost หมดอะ week นึงก็แบบกี่ตังค์แล้วอะ
ใช่ อืม
อะไรที่ใช้มนุษย์เป็นเครื่องจักรนะก็คือแพงหมด
อืม
ทั้ง
อืม
อืมทั้งญี่ปุ่นและอเมริกา
ญี่ปุ่น อเมริกา เอาง่ายๆ คือถ้าเราเป็นการลงทุนก็คือมันเป็น fixed cost ที่ต้องจ่ายทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์นะไม่ใช่ทุกไม่ใช่ทุกเดือน
อือหือ
มันไม่ใช่เงินเดือน มัน ทุกอย่างมีค่าจ้างหมดเสร็จปุ๊บนักกีฬาเล่นโดนภาษีอีก โดนภาษีเสร็จปุ๊บจ่ายเปอร์เซ็นต์ให้แคดดี้อีก
อืม
จริงๆเป็นอาชีพที่ เป็นธุรกิจกอล์ฟที่ยากนะ หมายถึงว่าเพราะว่าเรามีรายจ่ายที่เยอะ อ่ะถ้าเราตัดเรื่องว่าถ้าเราไม่มีสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะ cost เยอะ
อืม
แต่ว่ามันก็มี chance ในการที่จะไปหาเงินรางวัลที่เยอะ
ใช่
มันพอๆกัน แล้วก็มันก็อยู่ที่คนเลือกซึ่งมันก็ควรจะมีคนที่
มันมาด้วยกันเนาะ
support นะ เพราะว่าเราก็ถ้าเกิดสำเร็จเนี่ยมันก็มีตาโลโก้ของแบรนด์นั้นๆเข้าไปอยู่ใน airtime ในแบบสื่อต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ามันก็เป็นประโยชน์กับคนที่จะมีมาสนับสนุนด้านกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ญี่ปุ่นอาจจะไม่ได้ออกสื่ออะไรมาก แต่ว่า LPGA เนี่ยมันก็จะเห็นเยอะ เพราะว่ามี Golf Channel มีรายการหลาย ๆ อันเนาะที่เขาถ่ายทอด หรือว่าเดี๋ยวนี้มันง่ายแล้ว เพราะมันมี Facebook มีเพจอะไรอย่างเงี้ยที่สามารถติดตามได้
อืม
นั่นแหละ พี่ว่า
อย่าง Japan Tour ถ้าสมมติว่าสปอนเซอร์ บริษัทไหนที่ทำ ธุรกิจกับญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าได้นักกีฬาคนไทยไปเราไปติดเนี่ยเราเขาเพราะว่าเห็นเขาว่าเขาถ่ายทอดที่ญี่ปุ่นตลอด
ใช่ถ่ายทอดตลอด
ใช่ไหมก็จะดีกับทางทัวร์ญี่ปุ่นไปอื
<coughs> ญี่ปุ่นใช่ค่ะใช่ใช่
ม
อืม
เพราะเขาไม่ให้ความสนใจมาก
ส่วน LPGA อะไรนะคะ
เขาให้ความสนใจมากอย่างคนญี่ปุ่นเงี้ยเขาจะดูว่าแบบนักกีฬาคนนี้มีโลโก้ติดอะไรบ้างอะไรบ้าง
อ่าฮะ อ๋อ
ใช่เขาจะแบบสนใจยิ่งสนามกอล์ฟเขาก็จะแบบ
อื ม
จำใส่ใจเพราะว่าคนญี่ปุ่นอ่ะเขาเวลาหน้าหนาวเขาชอบมาเมืองไทยเพื่อมาตีกอล์ฟ
อืม
อ๋อ
เขาก็จะจำจากชื่อสนามนั้นอะที่อยู่บนอกเราอยู่บนแขนเรามาตี
มาดี
ที่เมืองไทย
อืมมันได้
อย่างเช่นเครื่องดื่มท่านหนึ่งที่สปอนเซอร์พวกเราอยู่เวลาเขามาไทยเขาก็จะ
อืม
ดื่ม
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 เขาก็จะเห็นเราปุ๊บเรามองเสื้อบนอกเราปุ๊บเราก็จะนึกถึงเลยใช่
เขานึกถึงเลย นี่คือข้อดีของการที่สปอนเซอร์นักกีฬานะคะแบบทำให้ มีพื้นที่ที่ทำให้เขาแบบเหมือนมีภาพจำเนาะว่าเฮ้ยเราเคยเห็นแบรนด์นี้
ใช่
อาจจะแบบจำไม่ได้หรอกว่ามาจากใครแต่แบบมันได้เห็นอะ
เป็นที่รู้จัก อืมใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
น่าจะมี EP หนึ่งที่เราออกไปเล่นกอล์ฟกันแล้วก็อาจจะเรา3คนเนาะ
อ่า อาจจะอายะ
ค่ะใครอยากดูนะคะฝากคอมเมนต์มาใต้ข้างล่างด้วยค่ะ
<laughs> ใต้ที่นั่งข้างล่างด้วยค่ะ
ใต้นั่งล่าง
<laughs> แอลสเต็ปได้ไหม
เอาอีกแล้วนะ เอาอีกแล้ว ใต้นั่งล่างอีไหน
พอแล้ว
โอเคค่ะ
โอเค
โอเค
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ปลาย
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
มีอะไรให้ติดตามบ้างวันนี้มีโรงเรียนกอล์ฟ Never Four ที่พระราม 3 มีแข่งอยู่ที่
ใช่ใช่ มีแข่งไต้หวันแล้วก็เมืองไทยกำลังพยายามที่จะคว้าแชมป์อยู่ซึ่งหนูคิดว่าความเชื่อมั่นของหนู
ไต้หวัน อืม ได้แน่นอน
ถ้าถึงจังหวะชีวิตของหนูณตอนนั้นก็ฝากทุกคน
เป็นกำลังใจให้เนาะ
เป็นกำลังใช่ใช่
อยาก ให้นุกฝากทัศนคติอะไรกับคนที่แบบว่าผ่านความล้มเหลวมาเยอะๆไม่ว่าอาจจะเป็นในชีวิตจริงหรือว่าในชีวิตกอล์ฟเนาะเพราะว่ากอล์ฟแบบมันอยู่กับความล้มเหลวเยอะ
อืม
อะไรคือความคิดของนุกที่แบบบอกตัวเองเสมอ ที่ทำให้เราแบบอดทนแล้วสู้มาถึงทุกวันนี้
ถ้าง่ายๆเลยนะหนูคิดว่าคำว่าไม่ยอมแพ้มากกว่า
อืม
Never give up ใช่
อืม
หนูรู้สึกว่าถ้าเรายอมแพ้ คือแพ้เลย ชีวิตเลิกเลยแพ้
อืม อืม
แต่ถ้าเรา หาวิธี ตั้งสติ ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วก็แก้ปัญหา ตามที่ปัญญาเราเห็นน่ะ
อืมอืมอืม
แก้ตามที่สติปัญญาเราอ่ะมี
อืม
แล้วทำใหม่สิไม่ได้เอาใหม่
อืม
หนูรู้สึกว่าชีวิตคนเราอ่ะมันพลาดอยู่แล้ว
อืม
ผิดพลาดแน่ๆ แต่อย่าคิดว่าตัวเองไม่ดีพอเลย
อืม
ใช่ผิดพลาดบ้างไม่เป็นไรหรอก แค่เริ่มใหม่
เราจะยอมแพ้ได้ไงเนาะ
ใช่เราจะยอมแพ้ได้ยังไงสำหรับคนที่เขามองไม่เห็นนู่นนี่นั่นเขายังไม่ยอมเลย
อืมจริงจริงจริง
โอ้ ใช่เขายังแบบคนไม่มีมือเขายังเอาเท้าวาดรูปได้เลย
อืม
เราอย่าเพิ่งคิดว่าเรานั้น ทำอะไรไม่ได้แล้วเราไม่เก่งแล้วลองทำดูก่อนไม่ได้ทำอีกไม่ได้ทำใหม่
อืม อืม
ไม่ยังไม่ได้ก็ทำใหม่อีกหาวิธี
ก็คือแบบว่าสู้ไม่ถอยอ่ะ
สู้ไม่ถอยใช่ถ้ามันยังไม่ได้ก็หาวิธีใหม่อีกเรื่อยๆค่ะ
อืมอืมอืม เดี๋ยวมันได้เอง
เดี๋ยวมันได้เองอย่างที่บอกลองตัดผมดูสิ
<laughs>
<laughs> ยัง
เกลียด
<laughs> ไม่ก็
<laughs>
ยังจะจริงจังยัง
เอ้ยแต่ว่านี่มันคือที่เราพูดมานี่มันคือเธอเลยนะแบบไม่ได้อันที่หนึ่งก็ไปหาอันที่สองไม่ได้อันที่สองก็ไปหาอันที่สามนี่มันคือแบบคือเธอเลยอะแบบ
ใช่ ใช่
เป็นคนแบบกัดไม่ปล่อยอะอืม
ใช่กับไม่ปล่อยคือ หนูคิดว่าด้วย เราเหมือนเจอความล้มเหลวมาเยอะ จนเราได้ตกผลึกหรือแบบ คิดได้ว่าแบบ สุดท้ายแล้วอ่ะ มันไม่มีใครทำอะไรได้ดีขึ้น หรือ คนที่ผิดพลาดแล้วก็จะมานั่งโทษคนอื่น มันมีแค่ตัวเรา
อืม
ที่จะแก้ไขทุกอย่างได้ มันมีแค่ตัวเราที่จะมีหาทางออก
อืม
มีแค่ตัวเราที่จะรู้ว่า จะทำอะไรต่อ
อืม
ไปได้ หนูก็ฝากให้ สำหรับคนที่รู้สึกว่า ท้อถอยกับตัวเอง
อือหือ
หรือว่ารู้สึกว่าแบบทุกอย่างแย่ไปหมดเลยหรือตีกอล์ฟว่ายากจังเลยหรืออะไรเลยอย่างเงี้ย
อือหือ
ขออย่างเดียวคือขอให้เชื่อใจตัวเอง เหมือนที่นุกกำลัง
อืม
ความเชื่อใจมันขึ้นมาใช่มันขึ้นมาเรื่อยๆเพราะอะไรคือ
เชื่อใจตัวเองอยู่ อืม
เราไม่จำเป็นต้องวงสวยเราไม่จำเป็นต้อง เดินสวยวิ่งเก่งหรือว่าอะไรเลยแค่แบบเชื่อใจตัวเองว่าเราทำได้นะ
อือหือ อืม
เดี๋ยวทุกอย่างจะนำพา
เราไปเองเนาะ
เราไปเองค่ะใช่
ฝากผลงานติดตามโปรนุกได้ทางไหนบ้างคะโรงเรียนกอล์ฟ
Never for Golf Center
โอเคขอบคุณมากค่ะวันนี้
ใช่
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> เราจะว่ากัน
<laughs>